สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ วันนี้มันหยุดก็อยู่บ้านเนาะ ก็ วันนี้ก็แถวบ้านเรา เนี่ยกรุงเทพก็ฝนตกหนักเลยนะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยตกหนักมาก แถวนวมินทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพอะนะ ก็ตกหนักมาหลายวันแล้วนะ ตกหนักมาคือฝนตกติดกันหลายวันแล้ว อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ก็ แต่ว่าบางทีฝนตกหนักนี่ก็ ไฟช่วงมีอยู่วันหนึ่งไฟดับนะ แล้วก็ คือดับๆติดๆอะ พอดีเราบางทีเราเปิดแอร์อยู่อย่างเงี้ย มันก็ดับไปแล้วมันก็ พอไฟมาปุ๊บมันก็ติด แอร์บางตัวมันก็บางตัวมันก็ดับไปเลยนะแต่บางตัวมันก็พอไฟมามันก็ติดใหม่อีกอะ เราก็เลย เนี่ย เสียงฟ้าร้องแต่เราเปิดแบบว่าตัดเสียงรบกวนออกไปนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เปิดไลฟ์สดแบบว่าตัดเสียงรบกวนออกไปอะเรายังไม่เคยเปิดแบบนี้เลยนะนี่เพิ่งมาเปิด ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือ ภายนอกหรือเปล่านะเราก็ยัง ไม่ได้เข้าไปฟังเลยนะเพราะเราเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกที่ว่าไม่มีเสียงรบกวนนะตัดเสียงรบกวนออกไปอ่ะ ก็ พอแบบพอ แบบช่วงหลังจากนั้นพอช่วงฝนตกอ่ะเราก็ปิด แอร์เราพยายามไม่เปิดแอร์เลยนะแล้วก็ดึงแบบปลั๊กเน็ตบ้านออก Wi-Fi อ่ะเราดึงออกเลยแล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ดึงปลั๊กออก เราก็เปิดแต่พัดลมเนาะทีวีเราก็ไม่ได้เปิดนะเพราะว่าถ้าช่วงฝนตกหนักๆอ่ะเราสังเกตอ่ะ บางทีไฟมันก็ดับอ่ะ ก็เลยเอ้ยเราพยายามไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ อันนี้ก็กำลังจะทานข้าวนะคะเพื่อนก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่ง ว่าจะถ่ายคลิปแล้วแหละแต่ว่าเห็นฝนตกก็เลยเอ๊ะมาไลฟ์สดหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยอุ้ยเสียงฟ้าร้องดังมากเลยอ่ะ เพื่อนๆได้ยินไหมแต่เราเปิดระบบลดเสียงรบกวนไว้นะ คือเราจะไลฟ์ดูแล้วเราเปิดลดเสียงรบกวนแล้วมันจะได้ยินเสียงไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสียงรอบนอกอ่ะ อันนี้เสียงฟ้าร้องด้วยดัง ถ้าเป็นตอนสมัยเด็กๆมันก็ไอ้นี่นะตอนสมัยเด็กๆมันก็รู้สึกกันแหละแต่ตอนนี้ อายุเยอะแล้วมันก็เอ้ยธรรมดาแล้วอะ เมื่อก่อนก็กลัวผีนะแต่เดี๋ยวนี้ก็เฉยๆแล้ว เมื่อก่อนนอนเปิดไฟนอนเลยนะตั้งแต่เด็กมาเลยนะ ตั้งแต่ปกติเรานอนกับแม่ ก็เดี๋ยวทักทายสวัสดีค่ะคุณลุงน้อยสวัสดีค่ะคุณอนุวัฒน์ได้ยินเสียงไหมคะ คนนี้บอกว่าแถวท่าพาก็กำลังมืดเลยจ้าคุณพงษ์ดนัย สวัสดีค่ะคุณพิชเชอร์หรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณลมพัด <laughs> บอกจีบไม่ได้เหรอ สวัสดีค่ะคุณบอยบอกสวยจังขอบคุณนะคะเวลานี้ลาดกระบังฝนตกแล้วขอบคุณค่ะคุณหนุ่มเมืองน้ำดำใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณนง สวัสดีบอกสวัสดีน้องสาว <laughs> เราชอบนะเวลามีคนมาเรียกเราว่าน้องสาวเนาะ ตอนแรกเราว่าจะถ่ายคลิปเรียวแล้วแต่ว่า ฝนตกก็เลยไลฟ์ก่อนแล้วกันมันมีเสียงเข้าไปไงเราก็เลย ไลฟ์สดก่อนสวัสดีค่ะคุณไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณรัตตะหรือเปล่าบอกว่าไม่เห็นตอบเลยบอกสวยจังขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณน้ำ <laughs> อันนี้ก็แต่งตัวชิวๆอยู่บ้านนะเพื่อนๆลุกแบบนี้นะ เสียงเดียวกันจ้าสวัสดีค่ะคุณน้ำจีบได้ไหมครับนี่ได้ยินเสียงมันเพื่อนเสียงฟ้าร้องดังเลย เนี่ย แล้วบ้านเราเป็นบ้านชั้นเดียวด้วยไง บ้านชั้นเดียวก็เวลาฝนตกอ่ะเสียงมันก็จะมาถึง มันจะได้ยินชัดกว่าเราคิดว่านะ เพราะมันก็ตกแบบว่ามันก็กระทบหลังคาใช่ไหมมันก็เสียงมันจะดัง แต่เมื่อกี้ฝนตกหนักนะอันนี้เพิ่งซาซาลงแต่ว่าจะเป็นเสียงฟ้าร้องแทน แต่บางทีฝนตกก็บางช่วงก็ไม่มีฟ้าร้องดังนะ มันเป็นบางช่วง แต่ว่าถ้าลมพัดแรงอ่ะ เราสังเกตถ้าเราออกไปเดินข้างนอกอะนะแล้วลมพัดแรงมากๆอ่ะ ส่วนใหญ่ฝนก็จะตก แล้วก็ตกหนักด้วยถ้าลมพัดแบบแรงๆเลยนะเวลาออกไปยืนข้างนอกอ่ะ อันนี้ก็น้องแมวก็อยู่ข้างนอก น้องแมวมันก็ ฝนตกมันจะไอ้นี่นะน้องแมวมันจะไอ้นี่แต่ว่าถ้าเป็นแม่แมวหรือแมวตัวใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยอะไรแล้วแต่ถ้าเป็นตัวเล็กมันก็ยังไอ้นี่อยู่อะไรเงี้ยมันก็ยัง แต่มันก็ชอบไปนอนหลังแอร์เราอะเราจะวางคอมเพรสเซอร์ไว้มันก็ไปนอนข้างหลังแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีมันก็ไปนอนบนแอร์นะมันชอบนอนบนแอร์ด้วยบนเครื่องบนคอมเพรสเซอร์อะคอมเพรสเซอร์แอร์ สวัสดีค่ะบอกพี่สวยขอบคุณค่ะคุณวิรุธใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณบอยสวัสดีค่ะบ้านผมไม่ตกเลยอยู่แถวไหนคะคุณนง สวัสดีค่ะคุณวิชาดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะ Hi อันนี้ได้เป็นต่างชาติก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็ เดี๋ยวเราคือเรารอให้ฝนหยุดก่อนแล้วเราค่อยถ่ายคลิป เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันเข้าไปในคลิปแต่นี่ฝนหยุดแล้วแต่ฟ้ามันยังร้องอยู่ แต่ตกหนักมากเมื่อกี้แต่ถ้าตกบ้านเราอะแถวบ้านเราอะถ้าตกหนัก แต่ตกแป๊บเดียวแบบเนี้ยเมื่อกี้หนักมากเทมาหนักมากเลยแล้วก็ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงมั้งไม่ถึง ไม่ถึง1 ชั่วโมงไม่ถึงประมาณไม่กี่สิบนาทีเองอะ แล้วก็หยุดละ เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำไม่ท่วม แต่ถ้าตกหนัก แล้วแบบตกนานหลายชั่วโมงอันนี้น้ำท่วมเรารู้เลยบางทีเราจะเดินออกไปซื้อกับข้าวนี่นะ เราก็ รู้เลยว่าเราไม่เดินบางทีเราอาจจะใส่รองเท้าแตะเราก็เคยเดินลุยน้ำออกไปนะท่วมแบบถึงหัวเข่าเลย ลุยน้ำออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยลุยแล้ว แต่เราว่าถ้ามีจักรยานนะก็น่าจะ work ถ้าคนที่บ้านน้ำท่วมนะบางทีเราเห็นบางคนเขาก็ขี่จักรยานออกไปนะเขาก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าเขาก็กลัวเครื่องมันดับมั้ง ก็ขี่จักรยานไปให้มันก็ไม่น้ำไม่ถึงนะเวลาถีบจักรยานอะน้ำไม่ถึง ก็ แต่เราไม่ค่อยขี่จักรยานหรอก สวัสดีค่ะคุณปทุมบรรยากาศดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณโน้ตให้เออร์วินนะ <laughs> สวัสดีค่ะอันนี้ก็คริสโตเฟอร์นะให้ สวัสดีค่ะคุณเอกสิทธิ์อ๋อคนนี้บอกอยู่แถวไอ้นี่อยู่แถวชายแดนเนาะคุณนง ก็สวัสดีค่ะคุณสมชาย เราไม่แน่ใจว่าคนนี้ถามว่าเกิดพ.ศ.อะไร <laughs> ก็วัย50นะเพื่อนๆก็ วัย50แหละ <laughs> แถวๆนั้นนั่นแหละ ก็สวัสดีค่ะคนที่ไหนอ่ะ คนนี้ถามว่าคนที่ไหนก็ เกิดที่เพชรบูรณ์นะเพื่อนๆอำเภอหล่มสัก พ่อเขาก็เคยไปอยู่บนเขาค้อด้วยนะตอนนั้นนะ แล้วก็ พ่อเราทำงานกรมทางหลวง ก็อยู่ศูนย์สร้างทางหล่มสักแหละแล้วก็ย้ายมาสุราษฎร์แล้วก็ย้ายมากรุงเทพ ก็ย้ายมากรุงเทพตอนเราก่อนวัย10 ขวบมั้งก็น่าจะตอนนี้ก็น่าจะเป็นคนกรุงเทพไปแล้วมั้ง อยู่จนถึงวัย50เนี่ยอยู่ประมาณ40 กว่าปีแล้วมั้ง40 กว่าปีแล้วกรุงเทพอ่ะ สวัสดีค่ะฝนตก นครสวรรค์เริ่มมืดแล้วครับสวัสดีค่ะคุณนิมบอกจิตได้ไหมสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะคุณปทุม ก็คือว่า เราตอนแรกเรานึกว่าเฮ้ยหรือว่าตกแต่ในกรุงเทพเนาะ แต่ว่าเห็นจังหวัดอื่นก็บอกว่าเขาก็ฝนตกนะก็ น่าจะตกทั่วไทยแหละไม่แน่ใจว่าช่วงนี้หน้าฝนหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าตุลาเนี่ยเราสังเกตถ้าตุลาก็มักไม่ค่อยตกแล้วนะ จะตกช่วงก่อนตุลาพอตุลานี่ก็จะร้อนอากาศแบบมันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วไงช่วงต่อฝนกับหนาวอ่ะเดือนที่ต่อหน้าฝนกับหน้าหนาวอ่ะมันจะร้อน สมมติว่าฝนหยุด หน้าฝนหยุดไปแล้วเนี่ยมันจะไปต่อหน้าหนาวยังไม่ทันหน้าหนาวเลยนะช่วงเดือนนั้นจะร้อนเรารู้สึกว่าตุลาเท่าที่จำได้ตุลาจะร้อน แล้วพอหน้าหนาวนี่ก็ชิวๆแล้วเนาะ พอธันเราก็ธันวาก็เป็นเดือนเกิดเรานะก็ อากาศเย็นเลยช่วงจำได้อากาศเย็นแล้วก็ไปถึงมกรากุมภาเนี่ยยังเย็นอยู่พอมีนาเมษานี่โอ้โหนี่แหละ เนอะ <laughs> แต่หน้าฝนนี่ก็ชิวๆนะเพื่อนๆตรงที่แบบ อากาศมันก็ชิวๆอ่ะ สบายแบบว่ามัน ฝนตกอะนะแต่ว่ามันก็เดินทางลำบากอะมันติดตรงเราเดินทางลำบากแต่เราก็อยู่บ้านไม่ค่อยเดินทางไปไหนหรอกเราก็เลยชิวๆนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะคุณอยู่ใจเพื่อรักสวัสดีค่ะคุณชยัน สวัสดีค่ะคุณตาดฝนตกครับ <laughs> ก็ สวัสดีค่ะคุณล้า คุณเพ่งผ่านสวัสดีค่ะคุณบอยบอกชอบเลยสวัสดี คนนี้บอกฟอร์มอินโดนีเซียให้ มาจากอินโดนีเซียอินโดนีเซียก็นี่นั่นเหมือนกันนะหมายถึงว่าก็เห็นมาทักเราเยอะเหมือนกันมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็กำลังใจนี่นะเพื่อนๆนี่ก็ชุดชิวๆอยู่บ้านนะเพื่อนๆ เราชอบนุ่งแบบชุดสบายๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆได้ยินคือเราทำเป็นเสียงลดเสียงรบกวนนะแล้ว ลดเสียงรบกวนแล้ว เราไม่แน่ใจว่าเสียงมันเข้าไปหรือเปล่าเนาะเรายังไม่ได้ไปเปิดฟังเลย เราเพิ่งทำครั้งแรกเนาะเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม คนนี้บอกว่าขาใหญ่จัง ก็อ้วนนะเรากำลังบริหารอยู่แต่ว่า เรารู้สึกว่าขามันเป็นช่วงคือเมื่อก่อนตอนเราผอมอะ แต่ขาเราก็ยังลดลงยากนะ ส่วนอื่นคือมันก็ลดลงอะนะแต่ว่าขาน่ะเราสังเกตอะขามันลดลงยากอะ ยากสำหรับเรานะเวลาลดความอ้วนเราว่าขาลดลง ลดยากที่สุดแล้วอะ เวลาเราผอมในส่วนอื่นเราลงนะเราผอมแหละแต่ขานี่เรามักไม่ค่อยลง เราก็อยากขาเล็กๆเหมือนกันนะแต่ว่า คนที่บอกแต่งตัวน่ารักขอบคุณค่ะคุณประทีปสวัสดีค่ะคุณประเสริฐสวัสดีค่ะกทมตกสิกทมตกนะสวัสดีค่ะคุณ ล้าเพ่งผ่านหรือเปล่าอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอไม่เหงาจ้ะคุณบอย ก็ อันนี้เดี๋ยวก็กำลังจะทำภารกิจอย่างอื่นแล้วนะเพื่อนๆก็มาทักทายเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเราจะทานข้าวละแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราจะทานข้าวอ่ะเราจะถ่ายคลิปก่อนเพราะว่าถ้าเราทานข้าวไปแล้วมันเรารู้สึกว่าเวลาทานไปมันพุงมันจะยืดไงพุงมันจะออกแล้วมันจะดูถ่ายคลิปแล้วมันดูไม่ค่อยสวยหรือเปล่าเราก็เลยส่วนใหญ่เราจะถ่ายคลิปก่อนทานข้าว พอทานข้าวแล้วมันพุงมันจะยืดนะสังเกต <laughs> บอกว่าพี่ทำไมสวยจัง <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเสียเต๋าหรือเปล่าคนนี้บอกกำลังดีคุณ อะไรนะนาการนะเราอ่านบางทีชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ อ่านไม่ถูกไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันเนาะเราบางที คุณสิริชัยบอกคนแบบนี้สวยแล้วสวัสดีค่ะคุณเสาบอกอวบดีแล้ว ยังไม่มีสามีจ้าคุณนี่ถาม คุณอะไรอ่านชื่อ คนนี้บอกคุณเสารีบอกเงาสวัสดีค่ะคุณพี่ชาภพอ่านชื่อใครไม่ทันไม่ว่ากันเนาะสวัสดีค่ะคุณณัฐวัฒน์นะณัฐวุฒิณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิหรือณัฐวัฒน์ณัฐวุฒิน่าจะ ก็ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีค่ะก็วันนี้หลายคนก็น่าจะกำลัง เที่ยวอยู่เนาะเพราะเป็นวันหยุดนะพักผ่อนบางคนก็พักผ่อนแต่ส่วนใหญ่เราชอบอยู่บ้านเราไม่ค่อยชอบไปไหนหรอกเหนื่อยบางทีพออายุเยอะขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านนะ ชอบอยู่บ้านอยู่อย่างเงี้ย นั่งดูทีวีนั่งอะไรไปอ่ะ หลายคนก็ชอบคิดว่าเราเหงาแต่เราไม่ได้เหงานะเราก็ชิลๆนะ อยู่ในบ้านเราก็ ดูทีวีทำนู่นนี่ไปบางทีก็ช่วงนี้กำลังจัดบ้านด้วย คือตอนเนี้ย สวัสดีค่ะคุณลมพัด <laughs> บอกสมัครเป็นแฟนได้ปะสวัสดีคุณประทีปบอกคุณน่ารักอยู่ขอบคุณค่ะสวัสดีคุณออสบอกสวยมากขอบคุณค่ะสวย อันนี้คือถ้า คือถ้าเป็นไลฟ์สดเราก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อันนี้ก็เป็นลุคอยู่บ้านของเรานะบางทีมันก็อาจจะไม่สวยเท่าในคลิปเรียวนะเพราะว่ามันก็ เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะมันก็จะเห็นกระเห็นริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็ ช่วงนี้เรา diet ก็คือว่าเราก็พยายามควบคุมอาหาร คือแบบไม่ทานอาหารที่ ทำให้อ้วนนะไม่ทานอาหารที่พวกแบบมีแคลอรี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลงนะ แล้วก็อะไรอ่ะ เราก็ไม่ทานหลัง 6 โมงเย็น เราจะพยายามไม่ทานเนาะบางทีช่วงนี้เราก็มีผลไม้มาแทนเนาะเป็นกล้วยหอมอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เป็นคิดเอาเองนะคือบางทีเท่าที่บางทีก็ได้ฟังมาอะไรก็เป็น มันก็เป็นความคิดของเราเองอะนะ แล้วก็ ออกกำลังกายพยายามแบบ สวัสดีค่ะคุณพี่ชาภพบอก คนนี้บอกว่าอ่านชื่อไม่ถูกไม่เป็นไรขอให้ถูกใจก็พอ <laughs> ดูคุณตลอดสวยสมวัยน่ารักอยู่ขอบคุณค่ะคุณมานาหรือเปล่า <laughs> แล้ว คือเราก็แล้วคือเราควบคุมอาหาร แต่เมื่อก่อนตอนเรา สาวๆอ่ะ เรายังไดเอทง่ายอยู่เลยนะแป๊บเดียวก็ลงแล้วควบคุมอาหารออกกำลังกายแป๊บเดียวก็ลงแต่เดี๋ยวนี้คือขนาดควบคุมอาหารแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยอะไรต่างๆอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันลงช้านะกว่าเมื่อก่อนผอมช้ากว่าเมื่อก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยได้ยินว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วการเผาผลาญมันจะน้อยกว่าตอนสาวๆไง เพราะฉะนั้นก็ถ้าคนอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราคิดว่านะก็ควรจะควบคุมอาหารเพราะร่างกายมันจะเผาผลาญได้น้อยกว่านะเท่าที่เคยได้ยินมานะ ไม่เหงาค่ะคุณเอกชัยสวัสดีค่ะ Hi อันนี้ก็ต่างชาติก็มานะน่าจะHi <laughs> ก็ <coughs> แล้วตอนนี้ก็ <coughs> ออกกำลังกายบางทีเราก็ไม่ค่อยมีเวลาออกแล้วก็ใช้วิธีออกบอกว่าเวลาเราเมื่อก่อนเราจะนอนดูทีวีนะนั่งดูทีวี แต่ตอนเนี้ยเวลาเราดูทีวีเราจะออกกำลังกายไปด้วยบางทีเราจะตั้งเลยว่าเฮ้ยเราจะดูประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงแล้วเราก็ออกกำลังกายไปตอนดูทีวีไปด้วยมันก็เพลิน ก็ บริหารร่างกายอะไรไปตอนดูทีวีไปด้วยอ่ะ แล้วก็เราก็พยายามแบบ ทำงานบ้านด้วยนะ ทำงานบ้านจัดนู่นจัดนี่ไปด้วยอ่ะเมื่อก่อนแบบขี้เกียจทำทานเสร็จแล้วก็นอนนั่งดูทีวีบางทีก็ขี้เกียจทำตอนนี้ก็พยายามถูบ้านพยายามเก็บนู่นเก็บนี่จัดนู่นจัดนี่คือพยายามให้ร่างกายมันขยับใช้พลังงานให้เยอะๆอ่ะแล้วก็ บางทีก็เห็นมุมไหนก็พยายามหามุมที่จะจัดบ้านอ่ะเก็บบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันเหมือนกับว่ามันก็ได้ใช้พลังงานไง ให้ร่างกาย คือแต่ละวันน่ะ สวัสดีค่ะคุณเอกชัยสวัสดีค่ะคุณน้ำบอกรักนะขอบคุณค่ะคือในแต่ละวันน่ะเวลาเราทานเข้าไปนะเราคิดว่านะคือควรจะต้องแบบว่า ใช้พลังงานน่ะ ให้อาหารที่ทานเข้าไปอ่ะคือให้มันเผาผลาญไปให้หมดอ่ะ คือไม่ให้มันเก็บสะสมนะในรูปของไขมันเพราะว่าถ้าเราใช้พลังงานไปไม่หมดเราทานไปอ่ะแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายหรืออะไรออกไปอ่ะเผาผลาญออกไปอ่ะมันก็จะสะสม ในรูปไขมัน อะไรพวกเนี้ย สะสมในเป็นไขมันส่วนเกินต่างๆในร่างกายไงแล้วก็ควรต้องแบบเผาผลาญให้หมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราก็พยายามทานน้อยลงนะแล้วก็ใช้พลังงานให้มากขึ้นทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เราคิดว่าอย่างยายเราอ่ะเขาก็แข็งแรงนะ วัยเขาประมาณ90เลยนะแต่ตอนนี้ก็เสียไปแล้วแหละเขาเป็นคนที่ขยันมากเลยนะ ขยันแล้วก็ คือทำนู่นทำนี่แบบเขาไม่ได้หยุดเลยนะ แต่เขาชอบปลูกต้นไม้ยายชื่อยายซ้อนนะปลูกต้นไม้แล้วก็โอ้โห เขาแทบไม่ป่วยเลยอ่ะ เขาป่วยแต่ตอนที่เขาจะเสียนะแต่ว่าก่อนหน้าเขาแทบไม่ป่วยเลยเพราะว่าเขาขยันนะเนาะแล้วเขาก็ชอบสวดมนต์เนาะสวดมนต์แล้วก็ เขาก็อะไรอ่ะ ปลูกต้นไม้แล้วก็แบบเฮ้ย เขาทำแล้วบางทีเขาก็ไปช่วยทำบ้านนู้นบ้านนี้นะทำงานบ้านนู้นบ้านนี้อ่ะไม่ค่อยหยุดหรอกไม่ค่อยนั่งอยู่กับที่อ่ะ เขาก็เราคิดว่า เขาก็แข็งแรงอะนะเพราะว่าเหมือนกับว่าอาหารที่เขาทานเข้าไปมันก็เผาผลาญจนหมดอ่ะมันก็ไม่ได้ไปสะสมในรูปไขมันเลยอย่างนี้นะ มันก็ควรจะขยันแล้วก็คนต่างจังหวัดเขาก็ชอบทานผักอะนะสังเกตไหม คนต่างจังหวัดอะเขาชอบทานผักกับน้ำพริก อะไรพวกเนี้ยอาหารที่มันเป็นแบบ ผักอะ เราคิดว่ามันสาเหตุที่ส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดเขาอายุยืนก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทานผักหรือเปล่าแล้วก็ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ แล้วเขาก็ชอบเดินไปคุยบ้านนู้นบ้านนี้นะไปพูดกับบ้านนู้นบ้านนี้แบบว่าเขาก็เดินออกกำลังกายตลอดอ่ะก็ไม่ได้นั่งอยู่กับที่นั่งดูทีวีเนาะ เราก็คิดว่าก็ควรจะเดินบ่อยๆอ่ะ คนเราก็ต้องหมั่นเดินนะ หมั่นเดินออกกำลังกายทำนู่นทำนี่อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็พยายามทำอะไร ทำงานเยอะๆเนาะแล้วบางทีเนี่ยคือ จ้าดูแลสุขภาพสวัสดีค่ะคุณสำเนียง Hi คนนี้บอกว่าประเทศเขานี่ตอนนี้ก็11เนี่ย AM อะเนาะก็ ฝรั่งเศสอะเนาะประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ คือแล้วก็เมื่อก่อนอะตอนที่เราผอมๆอะ เรารู้สึกว่าเราจะออกไปข้างนอกบ่อยด้วย แล้วที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราอ้วนขึ้นน่ะก็เพราะว่า เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะอยู่แต่บ้านบางทีก็สั่งอาหารมาทานสั่งของมาของใช้มาที่บ้านเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปแต่เมื่อก่อนน่ะเราจะออกไปเดินนะ เดินไปนู่นเดินไปนี่นะเดินไปซื้อของอะ เราก็เลยคิดว่าตอนนี้เราว่าจะเดินออกไปแล้ว เดินออกไปนู่นไปนี่ไปซื้อของใช้พลังคือการเดินมันก็เป็นการใช้พลังงานนะบางทีเราเดินออกไปนี่เหงื่อออกเลยนะ ก็เผาผลาญแคลอรี่ออกไปอ่ะ ก็บางทีช่วงที่เดินบ่อยๆมันก็ไม่ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยอ้วนนะแต่ช่วงที่เราอยู่บ้านนี่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานนะรู้สึกว่าเราอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าถ้าเราลดความอ้วนได้ครั้งนี้เราก็คงไม่ปล่อยตัวเองให้อ้วนละ เพราะกว่าจะลดอ่ะคือเราเป็นคนที่อ้วนตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะแล้วอ้วนผอมสลับกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะอ้วน แล้ว กว่าจะลดได้แต่ละทีอ่ะมันยากมากเลยนะ แต่พอเราลดได้เนี่ยเราจะผอมแป๊บเดียวผอมสวยแป๊บเดียวหลังจากนั้นเราก็ให้กินต่ออีกเพราะเราเป็นคนชอบกินแล้วกลับมาอ้วนไวมากเลยนะ เราก็ คือแต่ครั้งนี้เราก็คงไม่นั่นแหละก็คงจะควบคุมไปแหละหรือไม่ก็ถึงเราจะอยากกินอะไรที่มัน ไอ้นี่เราก็ต้องออกกำลังกายอ่ะเผาผลาญไปให้หมดอะไรเงี้ย บางทีเราก็มีฟีลอยากกินของหวานอะไรบ้างนะเราก็มีความรู้สึกอยากกินบ้างนะแต่เราถ้าเรากินก็อาจจะนานๆทีกินแต่น้อยๆนะแล้วก็พยายาม เผาผลาญออกกำลังกายเผาผลาญใช้พลังงานเผาผลาญมันให้หมดอ่ะไม่ให้มันสะสมในร่างกายไงแต่ในแต่ละวันนะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราอะนะ ฝนตกจ้าเนี่ยฝนตกคนนี้บอกว่าไม่อ้วนหรอกขอบคุณค่ะคุณน้อยนะสวัสดีค่ะคุณวิรุธ <laughs> สเปกต้อมเรนโบว์เลย แอบรักพี่มานานขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณเช้าดีค่ะฝนตกไหมสวัสดีค่ะคุณสมพรสวัสดีสาวสวยเปิดแต่วันแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็สวัสดีนะเพื่อนๆ ก็กำลังจะนี่แหละทำภารกิจอย่างอื่นแล้วแล้วก็ทานข้าวต่อ วันนี้ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรนะมันก็มีผัดหมี่โคราชหรือไม่ก็ ผัดหมี่หรือว่ามีปลากระป๋องนี่ก็ชิวๆหรือแต่ก็มีไข่ต้มด้วยนะ แต่ก็ว่าจะทานผักทุกมื้อคือแต่ละมื้ออะเราว่าเราจะทานข้าวกล้อง นะข้าวที่ไม่ขัดสีนะแล้วก็ หรือไม่เราก็ทานพวกวุ้นเส้นอะไรพวกนี้นะแล้วก็คือไม่เน้นทานแป้งเยอะเลยแล้วก็จะมีไข่ต้มนะไข่ต้มนี้มันก็ทำให้อิ่มนะเราคิดว่านะแล้วก็มีผักในแต่ละมื้อนะแล้วก็มีผลไม้ตามด้วยแล้วก็จะมีนมพองมันเนย ในแต่ละมื้อก็จะมีแบบนมพองมันเนยด้วยนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็จะเน้นทานพวกนมพวกโยเกิร์ตที่มันพองมันเนยอ่ะแล้วก็น้ำตาลน้อยๆ เราจะทานแต่เราคิดว่าเราก็ควรจะต้องทานนมด้วยนะเพราะว่ามันก็กระดูกกับฟันหรืออะไรเกี่ยวกับหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ มันก็ทานด้วยอะไรเงี้ยนมนะ ก็จะทานให้ครบอ่ะอาหารให้ครบแหละแล้วก็ ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ ทำจิตใจให้แจ่มใสด้วยนะเพื่อนๆไม่ควรจะเครียดเลย ช่วงนี้เราก็รู้สึกเราเครียด ถ้าเราเครียดปุ๊บก็ต้องหายใจ ลึกๆแล้วก็ผ่อน อย่างเงี้ย มีสติรู้ตัวตลอดว่าเรากำลังรู้สึกอะไร ถ้าเรากำลังเครียดเนี่ยเราก็ หายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมา มันก็สบายสบายใจขึ้นนะโล่งขึ้น พยายามอย่าเครียดนะ คือมันเครียดอ่ะมัน แต่ละคนมันก็เราคิดว่ามันก็ต้องมีความเครียดมันมีเรื่องมาให้เครียดแหละแต่พอเวลาเครียดปุ๊บเนี่ยมันต้องมีสติตามความเครียดให้ทัน รู้ว่ากำลังเครียดอยู่อ้าวเครียดอยู่นะหยุด อย่าไปเครียด ก็ต้อง แล้วก็ตัดเรื่องออกไป เรื่องที่เครียดออกไปนะแล้วก็ นอนก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอตอนนี้เรานอนไม่ค่อยหลับเลยนอนแต่เช้านอนตอนเช้าเลยเราพยายามนอนแล้วนอนไม่หลับแล้วก็เลยหาอย่างอื่นทำนู่นนี่นั่นทำเนาะแล้วก็เรานอนแต่ว่า เราก็ต้องพยายามนอนให้พักผ่อนให้เพียงพออ่ะ 7-8 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย6 ชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องพอคือนอนถึงเรานอนไม่หลับแต่ว่าเราก็พยายามนอนให้เพียงพอไงถึงแม้ว่าเราจะไปนอนตอนช่วงเช้าแต่เราก็นอนแบบประมาณ6 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยให้มันพอแล้วก็ดื่มน้ำด้วยเนาะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยเนาะมันก็ แต่ก็ช่วงเนี้ย เรานอนไม่หลับก็เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเราคิดนู่นคิดนี่มีเรื่องให้คิด เราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบหัวถึงหมอนปุ๊บเนี่ย เราจะแบบว่าพยายามตัดเรื่องที่คิดออกไปนะ เราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งคิดไว้คิดพรุ่งนี้วันนี้อย่าเพิ่งคิดนอนก่อน เราจะบอกตัวเองอย่างนี้เลย แล้วก็ แล้วก็เวลาที่แบบว่า คือเวลาก็พยายามอย่าเครียด เนี่ยสำคัญเลยต้องมีสติรู้อย่าเครียดนาน บางทีเนี่ยถ้าเวลาเครียดอะสังเกตไหมมันเราสังเกตนะว่าเราจะหายใจสั้นๆหายใจสั้นมันไม่หายใจยาวแล้วมันจะรู้สึกแบบ เพราะฉะนั้นแบบพอมีสติจะต้องสติตามตัวเองให้ทันแล้วก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่กำลังเครียดอยู่นะแล้วก็ต้องแบบ สูดหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยปล่อย เนี่ย ทำก็เหมือนนั่งสมาธิอ่ะนั่งสมาธิก็ต้องหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยปล่อย มันก็เป็นการผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายความเครียด บางทีว่างก็นั่งสมาธิหรือว่าบางทีไม่ว่างที่จะนั่งสมาธินั่งบนรถเมล์หรือนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยก็มีสติแล้วก็ มีสติดึงกลับมาแล้วก็สูดหายใจลึกๆทำอย่างนี้ทำระหว่างวันได้เลยสูดหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยปล่อยค่อยๆผ่อนไป เนี่ยสังเกตช่วงเนี้ยมันก็จะไม่เครียด เนี่ย นะคนเราก็อย่าเครียดเราว่านะ Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวกำลังทำภารกิจอีกอย่างแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะปิด <laughs>